วันที่ 3 วันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมาน้องสุ
ค่ะ
ได้เป็นงานลอยกระทง งานสีฐานปีนี้ยิ่งใหญ่นะ
ใช่ค่ะพี่ตอง
เป็นงานนานาชาติใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งภายในงานก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นการสานต่อพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ด้วยซึ่งครั้งนี้เป็นการทำการแสดงโขนด้วยไปดูกัน แรงบันดาลใจจากพระราชเสาวนีย์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ใครไม่ดูฉันจะดู จุดประกายให้โขนมอดินแดงมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับมีการสืบสานศิลปะ แห่งแผ่นดินบนเวทีในงานสีฐานเฟสติวัลนานาชาติ 2568 ครับอย่างภาคภูมิใจติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ครับ
ใครไม่ดูฉันจะดูเอง พระราชเสาวนีย์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในโอกาสที่กรมศิลปากรได้จัดการแสดงโขนถวายเมื่อปี 2546 มหาวิทยาลัยขอนแก่นจึงนำศิลปะชั้นสูงมาถ่ายทอดให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่บนเวทีงานสีฐานเฟสติวัลนานาชาติประจำปี 2568 ได้แสดงสู่สายตาชาวโลกเพื่อสานต่อพระราชปณิธานของพระองค์
การแสดงพื้นบ้านพื้นเมืองหมอลำใดๆก็ตามเนี่ย เมื่อไม่มีคนดูสุดท้ายมันก็ตาย การแสดงใดๆที่เป็นพื้นเมืองใครไม่ดูฉันจะดูโขนใครไม่ดูฉันจะดู พอคำพวกนี้มันออกมามันไม่ใช่พูดเฉยๆท่าน create งานโขนจนทุกวันนี้นะ ใครๆเขาก็ดูโขน ใครไม่ดูโขนเนี่ยไม่เท่ เพราะมันไม่ใช่แค่โขนแต่มันคือหัวใจและจิตวิญญาณของพ่อพันปีหลวง เพราะฉะนั้นมหาลัยขอนแก่นเราจัดงานสีฐานเฟสติวัลโดยเฉพาะ ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เราไว้อาลัย กับคนที่ใช้คำว่า ใครไม่ดูฉันจะดู และทำให้โขนดังไม่ใช่แค่ประเทศเราทั่วโลก ในนามของผู้บริหารมหาลัย เราอยากให้แม่ได้เห็นว่า เราทำแล้ว เราทำในสิ่งที่แม่อยากเห็นแล้ว มข.เรามีโขนมอดินแดงเพื่อจะสืบต่อวิธีคิด และสิ่งที่เป็นปฏิภาณที่เป็นสิ่งที่ท่านตั้งใจอยากให้พวกเราได้สืบต่อไม่ได้ดูเฉยๆสืบต่อและสร้างสรรค์ให้โขนอยู่ได้ไม่มีวันตายทุกวันนี้ผมกล้าพูดว่าโขน never die
ปีนี้โขนถูกยกขึ้นแสดงอย่างยิ่งใหญ่บนเวทีของมหาวิทยาลัยขอนแก่นโดยเยาวชนรุ่นใหม่จากหลากหลายพื้นที่และหนึ่งในนั้นคือกลุ่มเยาวชนโขนมอดินแดงที่ร่วมกันถ่ายทอดศิลปะชั้นสูงด้วยความตั้งใจและเพื่อให้ทุกการเคลื่อนไหวถูกต้องตามแบบแผนของศิลปะชั้นสูงและเปี่ยมด้วยจิตวิญญาณแห่งความเป็นไทยอย่างแท้จริง
การแสดงโขนมันเป็นแหล่งรวมของงานหัตถศิลป์ไทยนะครับ ทั้งในเรื่องของการถักทอ การแต่งหน้า การแต่งกาย การเขียนฉาก การออกแบบและการนำเสนอการแสดง ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันหลอมรวมอยู่ในศิลปกรรมที่เป็นรากเหง้าของความเป็นไทยทั้งหมด โดยที่สิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียว มันจึงจะทำให้เกิดความกลมกล่อมและเกิดสุนทรียะที่งดงาม โขนเด็กกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเยาวชน โขนมอดินแดงนะครับ ซึ่งโขนมอดินแดงเนี่ย ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นโขนในมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนาะเป็นโขนอีสาน ดังนั้นสิ่งที่เป็นโขนเนี่ยมันมากกว่าความเป็นโขนก็คือว่ามันเป็นโขนที่อยู่อีสาน ดังนั้นเราจึงต้องมาปรุงใหม่เหมือนส้มตำอ่ะไปอยู่ทะเลก็เป็นส้มตำทะเล แต่มันยังเป็นส้มตำอยู่ ดังนั้นโขนจึงต้องถูกปรุงใหม่ เมื่อปรุงแล้วเนี่ยเด็กกลุ่มนี้ได้รับรส ได้รับรสชาติก็เกิดความรัก แล้วก็จึงมาร่วมแสดง ซึ่งเราหวังว่ากลุ่มนี้จะเป็นโขนมอดินแดงกลุ่มแรกที่เป็นปฐมบทของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ซึ่งไม่น่าจะเกินอีกปีหนึ่งหรือ2 ปี เราจะได้เห็นโขนมอดินแดงเต็มรูปแบบที่เป็นโขนเพื่อคนอีสาน นะครับ
สนุกไหมครับ
สนุกครับ
ชอบไหมครับ
ชอบครับ
น้องน้องชอบตัวละครไหนมากที่สุด
หนุมานครับ
หนุมานโอเค
โขนในค่ำคืนนั้นไม่เพียงสะกดสายตาผู้ชม แต่ยังสะท้อนเจตนารมณ์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่ต้องการเป็นศูนย์กลางของภาคอีสาน ในการเรียนรู้และอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย พระราชเสาวนีย์นั้นได้แปลเปลี่ยนเป็นแรงศรัทธาที่ขับเคลื่อนให้โขนมีการสืบสานต่อจากรุ่นสู่รุ่นอย่างสง่างาม สานต่อหัวใจแห่งความเป็นไทยไว้อย่างภาคภูมิ วรโชติ นวลสำลี ณัฐธิดาเกียรติดำเนินงาม ทีมข่าว NBT ภาคอีสาน รายงาน
น่ารักเนาะมีโอกาสได้คุยกับอาจารย์นิยมด้วยอาจารย์บอกว่าก่อนหน้านี้แกมาสัมภาษณ์ในรายการก่อนจัดการสีฐานแกบอกว่าจะเริ่มปลูกฝังให้น้องๆเยาวชนโดยเฉพาะน้องๆที่อยู่ในสาธิตมรินแดงนี่แหละมาร่วมกันรวมกลุ่มทำเป็นโขน
ค่ะ ค่ะ อ่า
เป็นโขนของในรูปแบบของเรานี่แหละก็เป็นการสานต่อใครไม่ดูฉันจะดู
อ่า
แม่ได้พูดไว้
ทำให้เด็กๆหลายๆคนเนี่ยก็ได้ฝึกฝนจนตอนเนี้ยดูในภาพเมื่อกี้คือ
ครับ ก็มืออาชีพ
ใช่ค่ะเก่งทุกคนเลย
ครับ